หวัดดีพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาทำคั่วกลิ้งไก่สับนะครับผม อันดับแรกเลยนำพริกแกงใต้ของเราลงไปคั่วในกระทะนะครับผม เปิดไฟอ่อนนะ คั่วจนเครื่องแกงหอมครับผมพี่น้อง จากนั้นก็นำเนื้อไก่สับครับผม 1 กิโลครับผม รวนให้แห้งเลยพี่น้อง รวนจนเนื้อไก่สุกนะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับผม 2 ช้อนโต๊ะครับ เคย 1 ช้อนชาครับผม น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะครับ แป้งหวานปลายช้อนชานะ พริกชี้ดำป่นปลายช้อนชาครับผม จากนั้นก็ทำการผัดกันเลยพี่น้อง ผัดด้วยไฟแรงๆ นะครับผม ให้เครื่องแกงของเรามีกลิ่นหอมนะ แต่งสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นฝอยครับผม ใบกูดหั่นฝอยครับผม ใส่ไปตามชอบเลยนะพี่น้อง จากนั้นก็ทำการผัดให้ผักสลดครับผม ให้น้ำมันของผักออกมานะ จัดเสิร์ฟลงจานเลยพี่น้อง แลน่ากินมากเลยครับผม ได้ข้าวสวยร้อนๆ พี่น้องเอ้ย รับรองว่าฟินมากครับผม ลองไปทำตามกันเลยนะครับผม